โอ้มันดังปุ๊กเลย อ่า ตอนนี้เขาขุดปู ใส่เสื้อเหลืองอย่างดี ผ่านไปแล้ว สิบตัว เขาบอกตัวละเจ็ดบาทก็มีตัวละห้าบาทก็มีเขาอะ หมดที่ละนั่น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 ไปยื่นมองไหนหรอ
มังนี้แหละ
ยับมาทางนี้ เออเออคนทางพี่ถ้าปุ่นมันมีหมดแดง หมดหมดแดงไฟสินะ <laughs> เริ่ม เริ่มจะปากห้อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยก็สู้ เพื่อเงินเขาอะ ตอนนี้เขาใช้จอบ ขุด ก้ามปู ปูนา ขาเก สี่ขา แปดขาบ่ โอ้ปูแปดขา ระวังมด เห็นรูไหม ไปทางไหน ถึงแล้ว โอ้แน่นอนเว้ย ระวังมันจะถูกตัวมันน่าโอ้ยตัวไม่ใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวห้าบาทบอก อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยัง ยังไม่
โอ้เหลืออีกเหลืออีกลูกหนึ่ง เอาอีกลูกหนึ่งแล้วก็ไปนาไปทำงานที่นาก่อน มันจะเที่ยง เอาควายมาลงน้ำ อือ แข็งแรงดีจัง อ่า ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะ มากับพ่อมันมันจะมีรายได้ อย่างน้อยๆเราก็ได้ไป ทำอาหารกินได้ ทำปูเผา ทำปูนึ่งก็ได้ ทำได้หมด ไหนไปทางไหน เห็นรูไหม หายเลย
ยังยัง
ขุดบ่ถือทางรูมันไปทางอื่น ไม่ใช่ อย่าไปแย่ ไหนรูมันลงตรงไหนนี่บ่ มาทางนี้บ่
ไม่จิ้ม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 
รูเป่าหรือมั้ง ไม่มี
หัว
<laughs> รูไม่ใช่รูมัน เป็นรูอย่างอื่นรูเขียดรูกบ ไปพอมาเอาถุงมา พอก่อนไปที่นาเรา ที่นาเราก็มีเยอะแยะ